สวัสดีครับ นี่คือ nuttaputch.com คุยเฟื่องเรื่องธุรกิจและการตลาด episode นี้นะครับมาคุยกันถึงเรื่องของความพึงพอใจของลูกค้านะครับว่ามันวัดผลอย่างไรในการตลาดนั่นเอง ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยนะครับนักการตลาดก็มีมาตรวัดหลายๆแบบนะครับที่เอามาใช้วัดเรื่องของความพึงพอใจของลูกค้า แล้วก็มีวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกันด้วยนะครับในชีวิตจริงของเราเนี่ยเราใช้มันอยู่บ่อยๆ คือเราเป็นส่วนหนึ่งของคนที่กำลังเรียกว่านะครับ แสดงความคิดเห็นหรือแสดงความพึงพอใจนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเข้าใจกันใน episode นี้นะครับว่ามันมีแบบไหนบ้างนะครับที่เราคุ้นๆกันอยู่ ซึ่งจริงๆมันก็มีอยู่ 3 แบบด้วยกันนะครับแบบที่ว่าเนี่ยนะครับมันมีสิ่งที่เรียกว่า CSAT นะครับ NPS แล้วก็ CES นะครับถ้าเกิดว่าใครติดตาม nuttaputch.com เนี่ยบางทีผมก็เคยพูดไอตัว NPS score ไปบ้างพอสมควรนะครับแต่ว่า episode นี้ก็คือจะเอามาเรียกว่าอธิบายเร็วๆแล้วกันว่ามันคืออะไรนะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครต้องการเจาะลึกยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะหยิบมาอธิบายเพิ่มเติมแล้วกันเอาตัวแรกก่อนนะครับตัวแรกที่เรียกว่าคนน่าจะคุ้นมากที่สุดคือคุณอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อมันแต่คุณอาจจะคุ้นกับวิธีการวัดของมันบ่อยๆนะครับก็คือสิ่งที่เรียกว่า CSAT นะครับ CSAT คืออะไรก็คือ Customer Satisfaction นะครับ ตรงนี้เนี่ยง่ายมากครับเวลาคุณใช้บริการเสร็จปุ๊บขอดาวหน่อย5ดาว4ดาว3ดาวใช่ไหมนะฮะ คุณซื้อสินค้าเสร็จปุ๊บแล้วคุณโหวตว่าให้เรตติ้งเท่าไหร่1 2 3 4 5คุณพึงพอใจมากน้อยแค่ไหนนะครับคุณอาหารที่คุณได้รับคุณรู้สึกอย่างไรนะครับพึงพอใจมากให้5ดาวนะครับถ้าเกิดว่าพึงพอใจระดับนึงก็ให้4ดาวนะครับถ้าเกิดว่าแบบเฉยๆก็เอา3ดาวไปแล้วกันนะครับ2ดาวคือไม่โอเค1ดาวก็แย่อะไรเงี้ยอันนี้ก็คือแบบง่ายๆซึ่งวิธีการวัดของ CSAT เนี่ยส่วนมากก็คือใช้เรตติ้งไอตัว5นี่แหละนะครับแต่ถ้าเกิดว่าบางที่อาจจะมีเหมือนการทำได้มากกว่า5อาจจะถามเป็น10อะไรก็ได้นะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่เราจะคุ้นๆกับ5นี่แหละนะครับ แต่ไม่ค่อยเจอ3นะ <laughs> ไม่ค่อยเจอ3คือแบบ รู้สึกว่าแบบมันมีช่วงให้เราได้แบบเผื่อนิดนึงนะครับแบบว่าไม่ดีที่สุดแต่มันก็ดีนะครับมันอยู่ระหว่างคำว่าโอเคกับคำว่าดีมากนะครับมันก็อยู่ตรงเนี้ยนะครับแล้วก็ให้4ดาวนั่นเอง CSAT เนี่ยก็ต้องบอกว่าใช้วัดผลได้หลายแบบก็คือวัดเรื่องของประสบการณ์การเป็นลูกค้าก็ได้นะครับหรือในแง่ที่เราอาจจะมองว่าในระยะยาวเขาจะ happy กับเราหรือเปล่าเขาจะอยากใช้บริการเราหรือเปล่าอันนี้ก็สามารถที่จะ ประเมินได้เหมือนกันเพราะมันพูดถึงความพึงพอใจไงถูกไหมฮะคือคุณพึงพอใจไหมคุณรู้สึกยังไงกับสินค้าคุณ happy กับการให้บริการของเราหรือไม่นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เรียกว่า CSAT นั่นเอง ถัดมานะครับก็จะเป็น สิ่งที่เราก็คงเล่ากันไปแล้วนะครับบางบ้างแล้วครับก็คือเรื่องของ NPS score Net Promoter Score นะครับ NPS score เนี่ยมักจะ ได้นะครับเห็นนะครับในหลาย ๆ ครั้งเหมือนกันก็คือเช่นเขาจะถามบอกว่าคุณจะแนะนำบอกต่อนะครับสินค้าหรือบริการนี้ให้กับเพื่อนของคุณหรือเปล่านะครับคุณอาจจะคุ้นๆกับพวกบริการอย่างพวก Agoda อะไรเงี้ยนะครับที่เขาจะแบบว่าเวลาใช้เสร็จปุ๊บคุณจะแนะนำให้ เพื่อนของคุณใช้บริการของAgoda หรือไม่ หรือคุณจะแนะนำให้เพื่อนของคุณสมัครบัตรเครดิตยี่ห้อนี้หรือไม่เป็นต้นให้คุณมาเลยครับเนี่ยนะครับ1ถึง10นะฮะว่าจริงๆก็0ถึง10นั่นแหละนะครับแล้วคุณก็กรอกไป ซึ่งเขาก็จะคำนวณนั่นแหละนะครับว่ากลุ่มที่เป็นโปรโมเตอร์คือพวกนะครับพวก เนี่ย8 9 10 แล้วก็ว่าไปนะครับหักลบกับพวก detractor นะครับคือพวกที่แบบว่าใช้คำว่าอะไรแบบไม่แบบว่าไม่ชอบอะไรเงี้ยซึ่งจะมี range คะแนนอยู่นะครับหักลบกันก็เหลือเป็นเรียกว่า net นั่นเองนะครับคำว่า net ที่ว่าเนี่ยก็คือประมาณง่ายๆครับถ้าเกิดลูกค้าเนี่ยโหวตคะแนนคุณสูงๆใช่ไหมฮะเมื่อให้คะแนนคุณสูงปุ๊บเนี่ยหักลบกับคนที่ไม่ได้ใช่ไหมล่ะไม่ได้พึงพอใจก็คืออาจจะเป็นคนที่แบบว่าไม่แนะนำอะไรเงี้ยหักลบกันแล้วเนี่ยนะครับอยู่ที่เท่าไหร่ ซึ่งมันจะมีกลุ่มคนที่เรา neutral คือตรงกลางนะฮะคือพวกคะแนนแบบ เรียกว่าอะไรคะแนนแบบไม่ได้ถึงแย่แต่ไม่ก็ถึงไม่ถึงดี พวกนี้เขาจะไม่เอามาคิดนะฮะเพราะว่าเขาบอกว่าคนกลุ่มนี้คือแบบก็ไม่ได้บอกต่อนะครับไม่ได้บอกต่อเลยด้วยนะครับแต่ว่าก็ไม่ถึงขั้นที่จะเอาไป แนะนำให้คนอื่นไม่ใช้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการคิดของ Net Promoter Score NPS เนี่ยก็คือการเอากลุ่มคนที่จะแนะนำบอกต่อให้ใช้หักลบกับกลุ่มคนที่มีแนวโน้มว่าจะไม่แนะนำบอกต่อให้ใช้ แถมบอกต่อให้ว่าอย่าใช้หักลบกันนั่นแหละนะครับ แล้วก็ได้คำตอบว่าโอเคอยู่ที่เท่าไหร่นะครับถ้าตัวเลขยิ่งสูงก็ถือว่ายิ่งดีมาก ก็คือธุรกิจเนี่ยมีแนวโน้มว่าคนจะชื่นชอบมาก แล้วคนก็เรียกว่าจะแนะนำบอกต่อด้วย ถ้าเกิดว่าใครนะครับตัวเลขต่ำอันนี้ก็มีปัญหาแล้วก็แสดงว่านะครับธุรกิจเราอาจจะอยู่จุดที่น่ากลัวแล้วนะครับว่าเฮ้ยทำไมเขาลูกค้าไม่บอกต่อเลยนะครับก็จะต้องเหนื่อยกับการทำโฆษณาอย่างนี้มากขึ้นนั่นเองนะครับ อันสุดท้ายนะครับ ข้อนี้บางคนอาจจะเคยเห็นบ้างนะครับแต่ก็อาจจะไม่บ่อยนักนะครับเพราะว่าสำหรับผมผมจะเจอ CSAT กับ NPS บ่อยกว่านะครับก็คือตัวว่า CES นะครับไม่ใช่งานแสดงโชว์อะไรไม่ใช่นะจริงๆมันคือ Customer Effort Survey นะครับผมนะครับ CES เนี่ยมันจะเป็นคำถามอย่างนี้ครับว่าการใช้งานยากง่ายขนาดไหนนะครับให้คุณให้คะแนนหน่อยนะครับ นะ1ถึง5 0 0ถึง5อะไรว่าเป็นต้นนะครับคือคุณว่ามันใช้งานง่ายหรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่าง่ายมากคุณก็ให้5นะครับถ้าเกิดว่าปานกลางนะครับก็อยู่ประมาณ3อะไรอย่างนี้เป็นต้นคำถามคือแล้วเขาวัดทำไม Customer Effort Survey นะครับ Customer Effort Survey จริงๆแล้วเนี่ยมันคือการเช็คว่านะครับ มันเกิดขึ้นอยู่บนหลักการว่าถ้าลูกค้าทำธุรกรรมหรือใช้บริการเราเนี่ยนะครับและรู้สึกเรียกว่ามันไม่ได้ง่ายในการใช้บริการเนี่ยนะครับมันก็นำมาสู่ความไม่พึงพอใจนั่นแหละใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเราก็อยากให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกว่ามันง่ายเรารู้สึกว่าโอเคมันสะดวกใช่ไหมได้ไหมครับเพราะฉะนั้นอันนี้มันคำถามมันจะเจาะลงไปเลยคำถามมันจะเจาะว่าคุณว่าเว็บไซต์ของเราใช้งานง่ายหรือเปล่านะครับให้คุณให้เรตติ้งมานะครับ แอปของเราเนี่ยนะครับคุณคิดว่ามันนะครับ เข้าใจง่ายหรือเปล่านะครับหรือพวกแบบว่าการกว่าจะมาถึงหน้าทำขั้นตอนนี้ได้คุณว่ามันมีขั้นตอน เรียกว่าง่ายไหมอ่ะก็เขียนอย่างนี้มาก็ให้โหวตไปนะครับนี่คือ Customer Effort Survey ซึ่งส่วนใหญ่จะถามประมาณนี้แหละถามว่ายากง่ายหรือเปล่านะครับซึ่งพวกนี้ก็อย่างที่บอกครับมันคือวัดประสิทธิภาพในกระบวนการการทำธุรกรรม นะครับหรือการทำประชาสัมพันธ์กับตัวธุรกิจเนี่ยนะครับจะเป็นแบบหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราเข้าใจแบบนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับ เราจะเห็นว่าทั้งตัว CSAT นะครับทั้ง CSAT NPS แล้วก็ CES เนี่ยมันวัดผลกันคนละเรื่องกันนะครับแต่มันอยู่ในกรอบเดียวกันนะมันคือกรอบของการพยายามเข้าใจลูกค้าแล้วก็ดูว่าลูกค้าพึงพอใจหรือเปล่านะครับแน่นอนว่าถ้าเกิด CSAT เนี่ยมันก็จะเห็นภาพชัดเพราะคำถามมันชี้นำไปเลยว่าคุณพึงพอใจกับสินค้านี้ไหมคุณอย่างไรบ้างนะครับแต่มันก็คือพึงพอใจรวมๆใช่ไหมถูกป่ะถ้าเกิดว่าเป็น CES เนี่ยนะครับมันก็จะเป็นเจาะลงไปเรื่องของความยากง่ายนะครับเรื่องของลูกค้าเนี่ยนะครับต้องใช้ effort ก็คือต้องลงแรงในการทำงานทำสิ่งนั้นมากน้อยแค่ไหนนะครับส่วน NPS เนี่ยจะไปโฟกัสเรื่องของเขาเรียกว่า long term ก็คือว่า ลูกค้ามีแนวโน้มจะกลับมาเป็นลูกค้าหรือเปล่านะครับและลูกค้าจะมีแนวโน้มที่จะช่วยนะครับสร้างลูกค้าใหม่ให้กับตัวธุรกิจหรือเปล่านั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมี หลายแบบด้วยกันจะใช้แบบไหนก็ได้นะครับแต่ว่าแต่ละแบบก็จะมีข้อดีข้อเสียเพราะมันโฟกัสคำถามอยู่กับคนละแบบถูกไหมฮะนะครับแล้วก็มันจะเป็นการเข้าใจนะครับและตีความ ในบริบทที่ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคนทำออกแบบพวกแบบสอบถาม questionnaire อะไรเงี้ยนะครับหรือทำพวก poll survey ต่างๆเนี่ยก็ต้องรู้ว่ามันมีวิธีการวัดหลายแบบและเราวัดแบบไหนเพื่ออะไรนำไปสู่ข้อมูลอะไรและใช้ข้อมูลเหล่านี้เพื่อตัดสินใจอะไรนั่นเองแหละครับนั่นก็คือสิ่งที่ คนทำการตลาดจะต้องรู้นะครับก็ถือว่าเอามาแลกเปลี่ยนกันเร็วๆแล้วกันนะครับว่ามันมี3แบบด้วยกันนะครับชอบแบบไหนเจอแบบไหนมาก็นะครับจะได้รู้ไว้เขาวัดอะไรกันอยู่นั่นเองโอเคนะครับนั่นก็คือสิ่งที่เรามาแลกเปลี่ยนแล้วก็อัปเดตกันในวันนี้ครับและติดตามกัน episode หน้านะฮะว่าจะหยิบเรื่องไหนมาคุยกันอีกสำหรับวันนี้สวัสดีครับ